คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สันติสุขในใจกลางพายุใหญ่ มาระโกบทที่ สี่ ข้อ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือ จนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงพวกเรากำลังจะพินาศหรือ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อ สี่สิบหกถึงห้าสิบ บทที่ แปด ข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มาระโกบทที่ สาม ข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า บทที่ สี่ ข้อ สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด ลูกา บทที่ แปด ข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบหก
เมื่อพิจารณาถึงข้อเท็จจริงที่ว่าน้ำกำลังท่วมจนเต็มลำเรือ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สาวกเหล่านั้นปลุกพระเยซู เรือลำนี้ไม่ได้เป็นเรือใหญ่ที่มีห้องใต้ท้องเรือ แต่เป็นลำเรือที่ค่อนข้างเล็ก ไม่มีหลังคา และพระเยซูเองก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะต้องทรงเปียกโชกไปทั้งตัวอย่างแน่นอน สิ่งนี้สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ของพระเยซู พระองค์ทรงเหนื่อยล้าเพียงใดในเวลานั้น พระเยซูต้องอยู่ในสภาวะหลับลึกมากๆ วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ค้นพบว่า ยิ่งเราหลับลึกมากขึ้นเท่าไหร่ ร่างกายของเราก็จะได้พักมากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้อาจเป็นเคล็ดลับที่ทำให้พระเยซูสามารถรักษาระยะการรับใช้ที่แสนสาหัสนี้ได้อย่างต่อเนื่อง นอกเหนือจากการอธิษฐานตลอดคืนในบางโอกาส พระองค์ทรงรับการฟื้นกำลังอย่างเต็มที่จากการนอนของพระองค์ พระเยซูมิได้ตรัสว่าให้เราออกไปกลางทะเลแล้วเข้าไปในพายุ พระองค์ทรงทำในสิ่งตรงกันข้าม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าสาวกเหล่านั้นยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของพระเยซูดีพอ พวกเขารับพระองค์ในฐานะที่เป็นพระเมสสิยา แต่พวกเขายังไม่ตระหนักว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า แม้ว่าจะทรงอยู่ในสภาพมนุษย์ก็ตาม คริสเตียนจำนวนมากในทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนี้ พวกเขารับพระพรฝ่ายวิญญาณในส่วนของความรอด แต่มิได้เก็บเกี่ยวพระพรฝ่ายกายภาพ และความเจริญรุ่งเรืองด้านอื่นๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความรอดของเราด้วย ไม่ว่าเราจะจดจ่อที่อะไรก็ตาม ณ ใจกลางของพายุนั้น ไม่ว่าจะเป็นที่พายุหรือพระเจ้า สิ่งนั้นจะเป็นตัวกำหนดวิธีที่เราจัดการกับพายุลูกแล้วลูกเล่าที่เรากำลังเผชิญอยู่ในชีวิต พระองค์มิได้ละเลยกับปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเจอในชีวิต พระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ในเรือของคุณ กำลังพักสงบ เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าคุณสามารถขึ้นฝั่งไปได้อย่างแน่นอน สันติสุขของพระองค์เป็นของคุณ จงเชื่อมั่นในพระดำรัสของพระองค์ จงพักสงบในความรักของพระองค์
จับจ้องที่พระเยซูผู้ทรงมีพร้อมทั้งฤทธานุภาพและสันติสุขของพระองค์ที่มอบให้เรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกเข้าใจในสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์จดจ่อที่น้ำพระทัยเชื่อมั่นในพระดำรัสของพระองค์ เพื่อลูกรักษาสันติสุขที่พระเจ้ามอบให้ลูกได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน